สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาทำเมนูทาร์ตชาเขียวมะพร้าวอ่อน วัตถุดิบหลักของเราก็คือข้าวโอ๊ตค่ะ ใส่ข้าวโอ๊ตลงไป ผงชาเขียว อินทผลัม เนยจืดละลาย ตัวทาร์ตของเราก็ปั่นเข้ากันแล้ว ต่อไปเอามากุลงพิมพ์จ้า และใช้ก้นแก้วกดลงไปจ้า กุทาร์ตเรียบร้อยแล้วต่อไปเอาไปแช่แข็งค่ะ ระหว่างรอทาร์ตเซ็ตตัวเรามาทำครีมมะพร้าวกันจ้า ใส่กะทิธัญพืชลงไป น้ำมะพร้าว น้ำตาลทรายฮาล์ฟแคลอรี่ เกลือป่น และแป้งข้าวโพด คนผสมจนแป้งข้าวโพดละลายกันก่อนนะจ๊ะ แป้งข้าวโพดก็ละลายแล้ว ต่อไปเปิดไฟอ่อนและเคี่ยวให้ข้นขึ้นจ้า ครีมมะพร้าวข้นแล้วนะจ๊ะ ต่อไปใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปจ้า เติมความหอมด้วยเนยจืด คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ครีมมะพร้าวอ่อนก็เสร็จแล้ว ต่อไปไปพักครีมให้เย็นจ้า ทาร์ตชาเขียวเซ็ตตัวแล้วจ้า แกะออกจากพิมพ์กัน หยอดไส้ครีมมะพร้าวอ่อนลงไปในทาร์ตชาเขียวกันจ้า เสร็จแล้วจ้าทาร์ตชาเขียวมะพร้าวอ่อน